สวัสดีครับวันนี้นะครับอาจมีรถปูยางนะครับขนาด หก เมตรนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นะครับเป็นรุ่น HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด นั่นเองนะครับอ่าเป็นตัวใหม่แล้วนะตัวนี้นะครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเป็นเครื่องคอมมานะแน่นอนนะฮะการทำงานนะฮะการตอบสนองของเขาเนี่ยแล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยแน่นอนตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านะทำงานได้ไวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเขาเป็นรถปูยางที่มาพร้อมกับตัวสับนั่นเองนะครับอ่า option เนี่ยบอกได้เลยว่าเต็มมากๆนะมาพร้อมตัวสับนะครับนี่ให้ดูตัวคุม control ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะมีทั้งตัว control นะฮะสำหรับตัวสั้นนะครับแล้วก็มีทั้งตัวสับติดมาให้พร้อมเลยนะครับนี่นะฮะก็เป็น rare item นะตัวนี้นะครับมีทั้งสั่นมีทั้งสับพร้อมเลยนะครับถ้าเกิดที่ถ้าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่กำลังตามหานะครับรถตักที่เน้นแบบ full option option เต็มๆทั้งสั่นทั้งสับนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเจ็ดที่สภาพรอบคันเนี่ยโอ้โหสวยมากนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะสีเสริงนี่เนียนกริบนะฮะโอ้โหสนงสนิมนี่แทบไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะฮะด้านโค้งด้านข้างของเขาก็จะตีตา HA หกสิบ W บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเป็น SUMITOMO นะนี่นะฮะอุปกรณ์เสริมมีมาครบนะฮะพวกสกรูสว่านอุปกรณ์เสริมเนี่ยมีติดมาให้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าด้านในภายในกระบะสวยนะครับเนี่ยนะฮะไม่ได้มีรอยเสียหายหรือว่ารอยฉีกหักรอยขาดตรงไหนของตัวเนื้อกระบะนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพวกระบบการใช้งานนะฮะ ระบบการใช้งานระบบสั่นกลางเตานะฮะเปิดกระบงกระบะของเขาเนี่ยหรือว่าพวกการเดินหน้าถอยหลังของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือใช้งานได้ครบทุกระบบเลยนะฮะที่ร้านก็ได้ทำการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะระบบของเขาเนี่ยครบพร้อมลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น SUMITOMO นะรุ่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพปั๊มไฮดรอลิกด้านข้างของเขากันหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะสภาพปั๊มนะครับสภาพพวกชุดแพร control นะฮะซีเดนงซีเดนอยสายไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยทั้งคันเลยนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะจุดรั่วซึมของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีเลยนะครับแห้งดีมากๆนะฮะก็ตามสไตล์รุ่นเอ่อพวกรถรุ่นใหม่เลยนะฮะพวกนี้เนี่ยสภาพของเขาจะค่อนข้างมาสวยสดงดงามอยู่แล้วนะฮะสภาพของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสดมากๆนะฮะจุดรั่วซึมอะไรพวกนี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีนะครับด้วยความที่เขาเป็นรถปีใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะฮะสภาพรอบคันสวยนะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะครับปึ๊บ อ่ะ นี่นะฮะหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดแผงคอนโซลให้ดูนะครับ นี่นะฮะหน้าจงหน้าจอที่เป็นพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับเนี่ยนะฮะติดหมดเลยนะครับแสดงผลปกตินะ นี่ ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของ ISUZU นะครับรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับตามที่ได้บอกไปเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะแล้วก็เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะใส่ในพวกรถกระบะ Isuzu D-Max ด้วยนะครับเป็นเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะแล้วก็ด้วยความที่เขาใส่เครื่อง ISUZU มาเนี่ยนะฮะพวกกองเอยอะไรของเครื่องยนต์พวกนี้นะฮะจะสามารถหาได้ง่าย และก็มีราคาย่อมเยานะครับเพราะว่าเขาสามารถหาซื้อเทียบได้กับรถกระบะบ้านเราเลยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีมากนะของเจ้าตัว เอช เอ หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องเนี่ยก็แน่นอน <laughs> ตามสไตล์รุ่นใหม่เลยนะครับมาสวยมากนะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยด้วยความที่น้องเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เนี่ยนะฮะเสียงเครื่องการทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างแน่น และก็ถือว่าเงียบดีมากนะอารมณ์เนี่ยคล้ายๆกับรถกระบะรถเก๋งรุ่นใหม่เลยนะฮะเสียงเครื่องเนี่ยจะเงียบประมาณนั้นเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะที่เอาไปแล้วเนี่ยมีการแบบใช้งานนะฮะแบบติดกับบ้านคนหมู่บ้านคนอะไรพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะโดนใครว่าไหมนะครับเพราะว่าเสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างเงียบมากๆนะตัวนี้นะครับไม่รบกวนใครแน่นอนนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับเครื่องสวยปั๊มสวยนะสภาพรอบคันสวยหมดเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตามที่ได้บอกไปออปชันเนี่ย full มากๆนะฮะออปชันเต็มมากนะครับมีทั้งสั่นทั้งสับมาให้พร้อมเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันทั้งรูปภายนอกรูปเครื่องรูปปั๊มเนี่ยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบเต็มระบบเต็มสูบนะครับให้กับลูกค้าได้ดูกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยมากนะฮะสวยมากนะครับนะบอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงนะฮะอยู่แค่สองล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัวรถปูยาง หก เมตรนะครับ SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ